ทัชมาฮาลที่ตั้งอยู่ในเมืองอักรา ประเทศอินเดีย ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่สวยงามที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์ และความรักที่อยู่เบื้องหลัง ทัชมาฮาลถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิชาจาฮาน แห่งราชวงศ์โมกุล เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระมเหสีอันเป็นที่รักของพระองค์ นามว่ามุมตัสมาฮาล ซึ่งสิ้นพระชนม์ขณะให้กำเนิดพระโอรสธิดาองค์ที่ สิบสี่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด การจากไปของพระมเหสีทำให้จักรพรรดิชาจาฮานทรงโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง และได้มีพระราชดำริให้สร้างสุสานที่งดงามที่สุด เพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ การก่อสร้างทัชมาฮาลเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง และใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง ปีจึงแล้วเสร็จ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม โดยมีช่างฝีมือและคนงานกว่า สองหมื่น คนจากทั่วเอเชีย เข้าร่วมในการก่อสร้าง สถาปัตยกรรมที่งดงาม ทัชมาฮาลเป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปัตยกรรมมอกุล ซึ่งเป็นการผสมผสานศิลปะอินเดีย เปอร์เซีย และอิสลามเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน วัสดุหลักที่ใช้ในการก่อสร้างคือ หินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามแสงในแต่ละช่วงเวลาของวัน ทำให้เกิดความงดงามที่แตกต่างกันไป โดมกลาง โดมหลักของทัชมาฮาลมีลักษณะคล้ายหัวออมอันเป็นเอกลักษณ์ ประดับด้วยยอดทองคำและขนาบข้างด้วยโดมขนาดเล็กสี่โดม หอคอยสี่ทิศ หอคอยสูงสี่ต้นที่ตั้งอยู่แต่ละมุมของฐานอาคาร สร้างขึ้นเพื่อให้ดูสมมาตรกันอย่างสมบูรณ์แบบ งานประดับประดา ผนังทัชมาฮาลประดับด้วยลวดลายแกะสลักหินอ่อนที่ละเอียดอ่อน การฝังอัญมณีมีค่าและกึ่งมีค่า เปียทราดูรา เป็นรูปดอกไม้และลวดลายเรขาคณิต รวมถึงการจารึกบทกวีจากคัมภีร์อัลกุรอาน ด้วยตัวอักษรอาหรับ สวนและผังเมือง ทัชมาฮาลตั้งอยู่ในสวนที่จัดวางตามสไตล์เปอร์เซีย ที่เรียกว่า ชาราบาก ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน โดยมีทางเดินและสระน้ำสะท้อนภาพอาคาร ทำให้เกิดบรรยากาศที่เงียบสงบและงดงาม มรดกโลกและสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนทัชมาฮาลเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม และในปี สองพันเจ็ด ทัชมาฮาลยังได้รับการโหวตให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่อีกด้วย ความงดงามทางสถาปัตยกรรม เรื่องราวความรักอันซาบซึ้ง และความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทำให้ทัชมาฮาลยังคงเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วมุมโลก ให้มาเยี่ยมชมและชื่นชมความยิ่งใหญ่ของอนุสรณ์สถานแห่งความรักแห่งนี้